พอดีวันนี้มีลูกค้าสั่ง USB สำหรับลง Windows 10 มานะผมก็เลยจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์แล้วกันเนาะก็คือเอา Windows 10 เนี่ยไปใส่ใน USB เพื่อเอา USB เนี่ยไปลง Windows ที่ตัวคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปกันครับว่ามันจะยากง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้าน IT ต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปการใช้งาน Windows นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เป็นคลิปที่สำคัญนะถ้าใครดูจบเนี่ยก็สามารถเขาเรียกอะไรเอาไปปรับใช้กับคอมพิวเตอร์ของตัวเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิดจอฟงจอฟ้าอะไรนะครับผมคลิปวันนี้ผมจะมานะผมจะมาทำตัว Boot Windows หรือว่าตัวลง Windows นั่นเองนะครับผมผ่านตัว USB นี้เนาะก็คือเราจะเอาตัว Windows เนี่ยลงไปในนี้นะผมพอดีมีลูกค้าสั่งตัว Windows 10 มานะผมตัวลง Windows 10 มาใน Line Shop เนาะก็เลยไปซื้อตัว USB พวกนี้นะครับผมจากร้าน IT ชั้นนำทั่วไปเนาะก็มาซื้อมาแล้วก็เอามาทำเป็นตัวลง Windows เองนะผมแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะผมจะแกะไอ้นี่ก่อนเนาะระหว่างแกะเนาะก็เล่าไปเลยแล้วกันว่าตัวเนี้ยมันสำคัญยังไงเนาะตัว Boot USB หรือว่าตัวลง Windows 10 เนี่ยผ่าน USB เนี่ยมันมีประโยชน์นะผมเพื่อคอมเราแบบใช้งานอยู่ดีๆจอฟ้าอย่างนี้นะผมจอฟ้าหรืออาการหน่วงโดนไวรัสอะไรก็แล้วแต่นะผมเราสามารถใช้ตัวเนี้ยในการลง Windows ใหม่ง่ายๆเลยนะผมโดยที่เราไม่ต้องยกไปร้านเนาะเพราะว่าตัวลง Windows USB แบบเนี้ยนะผมมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะสะอาดกว่าที่ลงไปร้านเนาะสะอาดยังไงคือพอลง Windows แบบเปล่าๆเนี่ยมันจะไม่มีโปรแกรมอะไรให้มันเลยนะครับผมเป็น Windows เปล่าๆเลยเราสามารถเลือกลงโปรแกรมเองได้เนาะแต่ถ้าเราไปลงที่ร้านเนี่ยเขาจะลงโปรแกรมแบบเขาเรียกอะไรโปรแกรมฟรีมาให้อะแล้วแบบเป็นโปรแกรมที่เราไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่นะผมซึ่งมันจะทำให้มันรกเครื่องกินพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ของเราเนาะบางคนถอนไม่เป็นก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะผมก็กินพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ไปอย่างนั้นแหละนะครับผมบางทีเป็นโปรแกรมที่แบบอาจจะ crack มาอย่างเงี้ยมีไวรัสอันนี้ก็มีความเสี่ยงเนาะซึ่งแบบเนี้ยมันจะดีกว่าแบบมันจะเป็นแบบโปรแกรม clean นะผมสะอาดเลยโหลดจากหน้าเว็บ Microsoft นะผมนี่อันนี้ผมแกะมาเรียบร้อยแล้วเป็น USB ขนาดเล็ก 16 จิกนะครับผม16 จิกเริ่มกันเลยนะผมจะเสียบ USB ตรงนี้เข้าไปที่พอร์ตก่อนเนาะตอนนี้ผมเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมของผมมีแอนตี้ไวรัสในการสแกนด้วยเนาะพอเสียบเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นนะผมจะเห็นเป็นไดร์เปล่าๆแบบนี้นะผมก็คือประมาณ 14.8 จิกนะผมก็คือเขาเคลมมา 16 จิกนะผมมันก็จะเหลือประมาณนี้แหละอันนี้เป็นเรื่องปกตินะผมก็ format ครั้งหนึ่งนะผม format ครั้งหนึ่งกด start แล้วก็ format ไปนะผมปึ้งจะได้มั่นใจว่าไม่มีอะไรในนั้นนะผมโอเคหลังจาก format เรียบร้อยแล้วนะผมเราจะเข้าไปเอาตัว Windows เนี่ยมาลงในตัว USB ตรงนี้นะผมเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะบอกนะเผื่อใครไม่อยากซื้อไอเนี้ยมาทำเองนะผมเผื่อจะอยากซื้อจากผมโดยตรงเลยนะผมเดี๋ยวผมจะมีลิงก์บอกว่าเข้าไปที่ไหนนะผมโอเคเราก็พิมพ์คำว่า Windows 10 to เนาะอันนี้ลูกค้าซื้อมาเป็น Windows 10 เนาะผมก็จะใช้ Windows 10 ถ้าใช้ Windows 11 เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากตรงเลขตัวเนี้ยเป็น 11 to เฉยๆเนาะอันนี้เป็น Windows 10 ก็ กด enter ไปนะผมโอเคก่อนอื่นผมขออนุญาตเปลี่ยนเน็ตก่อนนะผมเพราะว่าเน็ตอีกอันหนึงของผมค่อนข้างช้านะผมไปใช้เน็ตที่มันเร็วหน่อยนะผมเพราะว่ามันดาวน์โหลดไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะประมาณ8จิกนะผม Windows 10 เนาะเน็ตผมมาละผมก็ต่อไปเลยนะ TI-TEAM นะผมโอเคต่อเน็ตเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะผมก็เข้าไปที่ลิงก์แรกเลยครับผมที่เรากด Windows 10 Tool นี่แหละนะผมเข้าไปที่ลิงก์แรกเลยหรือว่าดาวน์โหลด Image แบบนี้ก็ได้เนาะอันเมื่อกี้นะผมพอเข้ามาแล้วปุ๊บนะผมให้เราดูนะว่าตอนนี้เวอร์ชันของ Windows 10 เนี่ยล่าสุดเป็นเวอร์ชันอะไรนะผมอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน22 H ฮ่องกงแล้วก็2นะผมจะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนาะอันนี้เวลาลูกค้าสั่งมาผมก็จะอัปเดตนะผมเอา Windows ใหม่เนี่ยลงให้ล่าสุดเลยนะผมเพื่อที่จะได้ลงไปลงคอมพิวเตอร์ของลูกค้านะผมก็ดาวน์โหลดเครื่องมือเข้าไปเลยนะผมเลือกอันนี้เนาะดาวน์โหลดเครื่องมือนะผมไม่ใช่อันแรกนะแล้วก็เลือกทิ้งไว้ดาวน์โหลดเลือกโหลดไฟล์ไว้ที่ดาวน์โหลดนะผมก็เซฟไปนะผม ก็จะได้ไฟล์ประมาณ8เมกนะผม18เมกมา ก็กดโชว์บายนะผมก็จะได้ไฟล์นี้มานะผมไฟล์ชื่อวันนี้ Media Creation นะผม Creation Tool Tool 22 H ฮ่องกง2นะครับผมก็กดดับเบิลคลิกไปนะผม ขั้นตอนนี้อย่าลืมนะผมว่าต้องเสียบ USB ก่อนนะมันถึงจะมองเห็นนะผมก็คือตัวโปรแกรมนี้มันจะทำงานยังไงเนาะมันจะเป็นเหมือน center เป็นสื่อกลางในการเอาไฟล์ Windows นะผมเพื่อที่จะโยนไปใส่ในตัว USB นะผมคือเราจะดาวน์โหลด Windows มาเปล่าๆแล้วก็ไป Copy แล้วก็ไปวางใน USB ไม่ได้นะต้องมีเครื่องมือในการทำนะผมถึงจะทำได้นะนี่ก็เป็นเครื่องมือของ Microsoft นะผมในการทำมานะผมก็รอมัน getting a few thing ready นะผมย้ำนะผมถ้าใครเน็ตช้าเนี่ยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะอย่างผมเนี่ยเน็ตช้าๆหน่อยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันถ้าขึ้นแบบนี้ก็กด accept ไปเลยครับพอมันขึ้นแบบนี้มานะผมเขาจะถามว่าเราต้องการทำอะไรนะในทีนี้อันแรกเนี่ยมันคือการอัปเกรดนะผมจาก Windows สมมติอัปเกรดจาก Win 10 ไป Windows 11 อย่างนี้นะผมอันนี้เป็นการอัปเกรดเนาะเราจะเลือกเป็น Create Install Media USB นะผมเลือกอันล่างเนาะจะมีคำว่า USB อยู่นะผมกด next ไปแล้วก็อันนี้ผมจะให้ติ๊กมัน recommend เลยเนาะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนน่าจะใช้Windows 64 บิตแล้วนะครับผมก็กด next ไปนะผมแล้วก็เลือกอันนี้เป็น USB flash drive นะผมนี่เขาต้องการ flash drive เนี่ยอย่างน้อย8จิกขึ้นไปนะผมแต่ว่าทุกวันนี้ผมแนะนำเป็น 16จิกขึ้นไปนะผม flash drive นะเลือกอันนี้แล้วกด next ไปครับผมแล้วก็มันจะ detect อัตโนมัติว่าเรามี flash drive มานะครับผมถ้าทุกคนไม่ได้เสียบ flash drive เนี่ยหรือว่า USB เนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นะผมจะขึ้นเป็นว่างเปล่าไม่ให้เรากด next ต่ออันนี้มัน detect เจอหรือว่าตรวจจับเจอว่าเรามี flash drive แล้วก็กด next ไปเลยส่วนขั้นตอนต่อไปเนี้ยจะเป็นขั้นตอนการดาวน์โหลดขึ้น downloading Windows 10 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะผมก็ progress อยู่ที่ 0%เนาะเราก็มีหน้าที่รออย่างเดียวจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า finish นะมันจะ process 2 รอบมั้งรอบแรกเป็นการดาวน์โหลดรอบที่ 2 เป็นการ install ลงใน USB นะผมอันนี้เน็ตผมช้าเห็นไหมกว่าจะนับ 1 ใช้เวลาค่อนข้างนานนะผมโอเคตอนนี้ 1%แล้วผมผ่านไปแบบกว่าจะเสร็จนะผมใช้เวลานานมากนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้อย่างนี้นะผมเดี๋ยวจะมาดูกันว่าหลังจากที่มันเสร็จสิ้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตายังไงเพื่อนๆจะได้เห็นภาพเนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้ตัวเครื่องมือของตัว Microsoft เนี่ยก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ install ตัว Windows 10 เนี่ยเข้าไปอยู่ใน USB เรียบร้อยนะผมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะผมอันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะก็กด finish ไปนะผมก็ รอมันประมวลผลอีกสักแป๊บหนึ่งไม่ถึง 5 วินาทีนะผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะเราจะเข้าไปดูนะในส่วนของตัว USB ว่าเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ ขนาดจากที่มันว่างเปล่าอยู่เนาะมันเพิ่มเข้ามาเกือบครึ่งเลยนะผมแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ดูก็ได้ มันน่าจะบอกอยู่เนาะคลิกขวาดูก็ได้ property นะผมก็คือ use space ไปประมาณ4 จิกนะผม 4.45 จิกนะผมก็ใช้USB ประมาณ8 จิกก็น่าจะเพียงพอนะผมครั้งแรกผมบอกไป 16 อันเนี้ย8 จิกก็น่าจะเพียงพอนะแต่ Windows 11เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมโอเค พอผมทำ USB อันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยผมก็ถอดนะผมถอดตัว USB ออกเลยปึ้งถอดออกมาปุ๊บผมก็จะแพ็คใส่ถุงแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะผมแล้วก็ส่งวิธีการติดตั้งไปให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถติดตั้งเองได้ด้วยนะผมสมมติถ้าเกิดจอฟ้าโดนไวรัสอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ USB ตรงเนี้ยไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อลง Windows กี่ครั้งก็ได้ กี่เครื่องก็ได้นะผมจนกว่าตัวนี้จะพัง แล้วเรายังสามารถเอาตัว USB ตรงเนี้ยไป format แล้วก็ไปทำตัว boot Windows ได้เองแบบตามคลิปแบบนี้ได้เลยเผื่อมี Windows เวอร์ชันใหม่มานะแล้วก็เอาไปทำตัว boot Windows แบบนี้อีกนะแบบในคลิปอีก มันก็จะได้ Windows เวอร์ชันใหม่ตลอดอายุการใช้งานเนาะกว่ามันจะพังเนาะถ้าใครสนใจทำยังไงเนาะผมแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างเนาะเป็น Line Shop เนาะเป็น Line Shop ของผมเนาะซื้อผ่าน Line Shop หรือว่าทักมาซื้อที่ Facebook Fanpage ก็ได้นะ นี่มันจะมีสินค้าอยู่ประมาณ 4 รายการเนาะเป็นคอร์สสอน OneDrive Microsoft 365เนาะแบบแชร์รายปีนะผมแล้วก็จะมีตัวลง Windows ที่เป็นWindows 10 แล้วก็ Windows 11นะผมราคาเท่ากันเนาะทั้ง 2 ตัวนี้เนาะ ใครคอมรองรับ Windows 11 ก็สามารถซื้อ Windows 10 ไปได้ คอมใครรองรับ Windows 10 ก็สามารถสั่งซื้อตัว Windows 10 ไปได้ อันนี้จะมีประโยชน์นะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปร้านเนาะบางทีแบบไปลงที่ร้านมาปุ๊บวันตัดมาโดนไวรัสอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียเวลาไปร้านอีก เสียครั้งละ 500 500อย่างเงี้ยไม่คุ้ม อันนี้เสียครั้งเดียวจบเลย 299นะผมจบเลยนะผม299 จบเลยส่งฟรีนะผมส่งฟรีทั่วประเทศ โอเค ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ